สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดรอบค่ำประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานมาว่าแกรี่เนวิลได้รับคำเชิญจากสโมสรแมนยูให้เข้าร่วมกับคณะกรรมการพิเศษที่จะมาดูแลโครงการฟื้นฟู oldtrafford ใหม่รวมถึงการประเมินพื้นที่โดยรอบที่จะสร้างหรืออาจจะขยาย oldtrafford ใหม่ในอนาคตนะครับมีการคาดการณ์กันว่าแกรี่เนวิลนะครับอาจจะอยู่กับคณะกรรมการพิเศษชุดนี้จนกว่าโครงการฟื้นฟู oldtrafford ใหม่ของจิมแรตคลิฟจะสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากแมตต์ลอผู้สื่อข่าวจากเดอะเทเลกราฟนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเรเลโวสื่อของสเปนนะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับข้อเสนอจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียด้วยจำนวนเงินประมาณเจ็ดสิบล้านยูโรเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานี้นะครับซึ่งใกล้เคียงกับค่าตัวของ casemiro ที่แมนยูนั้นไปคว้ามานะครับในช่วงที่แมนยูเซ็นสัญญากับ casemiro นะครับอย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าข้อเสนอของสโมสรจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยยังคงวางอยู่บนโต๊ะและบอร์ดบริหารแมนยูเนี่ยอาจจะหยิบข้อเสนอนี้ขึ้นมาพิจารณาในช่วงซัมเมอร์เพราะถ้าหากว่าแมนยูไม่ขาย casemiro ในราคานี้แมนยูก็อาจจะขาดทุนจากการขาย casemiro ถ้าคำนึงถึงอายุอานามและก็ค่าเหนื่อยที่ casemiro ได้รับกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปัจจุบันนี้นะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของสกายสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานว่าหลังจากที่เซอร์จิมแรตคลิฟได้เข้ามาถือหุ้นสโมสรแมนยูอย่างเป็นทางการแล้วทางด้านเซอร์จิมแรตคลิฟนั้นก็ได้แจ้งกับ eriktenhak ได้ทราบว่างบประมาณในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับจะมีจำนวนจำกัดเนื่องจากว่างบประมาณของเซอร์จิมแรตคลิฟที่นำมาสู่สโมสรแมนยูนั้นต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนกันและงบประมาณส่วนใหญ่นะครับก็มักจะอยู่ที่โครงการการฟื้นฟู oldtrafford ใหม่ของเซอร์จิมแรตคลิฟนั่นเองนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นยังได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าถ้า eriktenhak สามารถพาแมนยูจบ top four และไปลุยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เนี่ยเทนฮากจะได้รับงบกับเซอร์จิมที่สองร้อยล้านปอนด์แต่ถ้าหากว่าเทนฮากไม่สามารถพาแมนยูจบ top four ได้เทนฮากจะได้รับงบกับเซอร์จิมแค่หนึ่งร้อยล้านปอนด์เท่านั้นนะครับผมก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าเทนฮากจะสามารถพาแมนยูจบ top four ได้หรือเปล่าและถ้าหากว่าเขาสามารถพาแมนยูจบ top four ด้วยสภาพทีมแบบนี้ได้เทนฮากจะเป็นที่เคารพต่อแฟนบอลแมนยูเกือบทุกคนบนโลกนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ ยู ที ดี Forever เซเว่น นะครับที่ออกมารายงานว่าอองโตนี่มาซิยาวต้องการที่จะอยู่กับสโมสรแมนยูต่อไป ซึ่งทางด้านมาร์ซิยาลนั้นมีความเชื่อว่าเขายังทำภารกิจไม่สำเร็จที่สโมสรแมนยูและเขายังรู้สึกอีกนะครับว่าอายุอานามของเขาเนี่ยแค่ ยี่สิบแปด ปีเท่านั้นเขายังสามารถเล่นในพรีเมียร์ลีกได้สบายถ้าเกิดแมนยูตอบสนองต่อความต้องการของเขาเขาก็พร้อมที่จะลดค่าเหนื่อยเพื่ออยู่กับสโมสรแมนยูต่อไปแต่ถึงอย่างนั้นสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้ต้องการให้อองโตนีมาซิยาลอยู่กับทีมต่อไปและก็พร้อมที่จะปล่อยอองโตนีมาซิยาลออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แบบฟรีค่าตัวนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของดอปลอสันนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูต้องการคว้าตัวโจชัวคิมมิดกองกลางของบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากทางด้านโซฟิยาอาราบัตและ casemiro มีแนวโน้มที่จะไม่ได้อยู่ต่อกับสโมสรแมนยูนะครับและในส่วนของโจชัวคิมมิดนั้นก็มีแนวโน้มที่จะออกจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเช่นกันเนื่องจากนักเตะไม่พอใจโทมัสซูเคิลเป็นอย่างมากและก็พร้อมที่จะย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพื่อหาความท้าทายใหม่ๆในอาชีพการค้าแข้งของเขานะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของไมค์แม็กกาดนะครับผู้สื่อข่าวจากเดอะเทเลกราฟที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะพลาดการเซ็นสัญญากับไมเคิลอูริเซ่เพราะว่าตอนนี้สโมสรยูเวนตุสพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอด้วยเม็ดเงินจำนวนหนึ่งกับนักเตะอีกหนึ่งคนให้กับสโมสรคริสตัลพาเลซพิจารณาในการคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่มารวมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ The Atlantic นะครับที่ออกมารายงานว่าโอมาเบอราดา ซี อี โอ คนใหม่ของสโมสรแมนยูเชื่อว่า eriktenhak คือโค้ชที่เหมาะสมสำหรับโครงการในอนาคตของสโมสรแมนยูซึ่งทางเดฟเบลฟอร์ดเซอร์จิมแรดคลิฟและก็ชองคอสบองทั้งสามคนนี้มีความคิดไปในแบบเดียวกันนะครับและก็มีการคาดการณ์กันไว้อีกด้วยว่า eriktenhak อาจจะได้อยู่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปเรื่อยๆหากเขาสามารถทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะเทเลกราฟนะครับที่ออกมารายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟและบริษัทอีนีออสถูกลดบทบาทในการมีส่วนร่วมในสโมสรนี้เพื่อให้สอดคล้องกับกฎการเป็นเจ้าของหลายสโมสรของทางยูฟ่าได้กำหนดเอาไว้นะครับเพราะถ้าหากว่าจิมแรดคลิฟและบริษัทอีนีออสยังมีบทบาทเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สโมสรนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อสองสโมสรนั่นก็คือสโมสรแมนยูและก็สโมสรนีสในการไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของลอรี่วิทเวลจากเดอะแอตแลนติกนะครับที่เรามารายงานว่าเซอร์เดฟเบลฟอร์ดต้องการแต่งตั้งผู้บริหารระดับสูงอีกคนหนึ่งเพื่อมุ่งเน้นในการดึงดูดผู้เล่นใหม่เข้ามาโดยว่ากันว่าผู้บริหารระดับสูงคนต่อไปที่เซอร์เดฟเบลฟอร์ดจะดึงเข้ามานั่นก็คือจูเลียนวอร์ดซึ่งเป็นคนที่เซอร์เดฟเบลฟอร์ดนั้นหมายมั่นบั้นตาที่อยากจะดึงเข้ามาในโครงการการสร้างทีมใหม่ของพวกเขานะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟิชเยสนะครับที่ออกมารายงานว่าดาบิดเดเคียเป็นตัวเต็งที่จะเป็นผู้รักษาประตูคนใหม่ที่สโมสรบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์สั้นๆของเซอร์จิมแรตคลิฟที่มีวิสัยทัศน์อย่างไรกับการเข้ามาบริหารสโมสรแมนยูซึ่งเซอร์จิมแรตคลิฟได้ให้สัมภาษณ์สั้นๆไว้ดังนี้นะครับ ผมต้องดูวิธีการบริหารของสโมสรก่อนเพราะในตอนนี้สโมสรยังตั้งค่าไม่ถูกต้องนักเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นผู้จัดการทีมมักจะต้องรายงานตรงต่อผู้อำนวยการซึ่งสิ่งนี้มันไม่เป็นที่ยอมรับแล้วในองค์กรสมัยใหม่ เราต้องแน่ใจว่าคนที่เหมาะสมอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องผู้บริหารแต่ละคนจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับโลกสุดท้ายนี้เราต้องสร้างสภาพแวดล้อมเชิงบวกอำนวยความสะดวกและก็สร้างการผูกมิตรและมีคุณภาพซึ่งก่อนหน้านี้วัฒนธรรมแห่งนี้ได้ขาดหายไปที่สโมสรแมนยูอย่างสิ้นเชิงเฉพาะในสภาพแวดล้อมเช่นนี้เราต้องบรรลุผลสูงสุดจากนักกีฬาของเราหากเรามั่นใจว่าเราทำได้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็อีกไม่นานเกินรอผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันบางครั้งบางคราวเขามีมุมมองที่น่าสนใจอยู่เสมอและแต่ละครั้งที่ผมพูดคุยกับเขานั้นผมมักจะรับฟังความคิดของเขาและมักจะคิดตามเขาอยู่เสมอนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเซอร์จิมแรตคลิฟสั้นๆเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ในการที่จะเข้ามาบริหารสโมสรแมนยูในอนาคตนะครับก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าในอนาคตเนี่ยเซอร์จิมแรตคลิฟเข้ามาบริหารแล้วสโมสรแมนยูจะเป็นไปในทิศทางใดแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าสโมสรแมนยูเริ่มน่ากลัวขึ้นทุกวันแล้วนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจไปเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกดังนั้นนะครับผมอยากให้พวกเราเราสาวกปีศาจแดงทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ทีมปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือเราสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม